รักอาซาร์ เทิดทูนซาลาห์ แต่ใจเป็นเด็กผีนะฮะโถไอ้เต้าคนหลายใจ นั่นก็คือจาร์ลอดโบเว่นนั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าในความคิดเห็นของเจ้าตัวนั้นใครคือปีกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับ โดยน้องโบนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ ผมจะบอกเอาไว้เลยว่าเอเดนอาซาร์นั้นคือปีกที่สุดยอดมากๆ แต่ด้วยสไตล์ของผมและด้วยความที่ผมถนัดเท้าซ้าย ผมขออนุญาตเลือกบังโมแห่งหงส์แดงลิเวอร์พูลให้เป็นปีกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับ เพราะสิ่งที่บังทำนั้นก็คือเขาทำมาตรฐานเอาไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้วยฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาของเขาและเขาทำแบบนี้มาตลอดหลายปีแล้วด้วยพระเจ้าดูสิว่าตอนนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้มาตรฐานของเขาก็ยังไม่ตกลงไปเลยฮะ เขาคว้ามาแล้วทุกแชมป์กับหงส์แดงลิเวอร์พูลและการันตีมี 20 ประตูต่อฤดูกาล ผมจะบอกเอาไว้แบบนี้เลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือต้นแบบในการเล่นฟุตบอลของผมเลยครับ แต่สโมสรที่ผมชื่นชอบในวัยเด็กนั้น ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ผมมีเบ็คแฮมเป็นไอดอลนะฮะ อะไรของพี่เขาวะ เอาเป็นว่า